มาดูบ้านนะคะ ราคาสี่ล้าน มาตรวจงานค่ะ ดูรอบบ้านก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งนำกัน สิย้ายมาอยู่ก็เลยมาตรวจก่อน ราคาสี่ล้านสอง อันนี้รอบบ้านนะคะ กับประมาณนี้ อันนี้ประตูทางข้าง เข้าได้หลายทางค่ะ ข้างหลัง นี่ค่ะ ข้างหลังก็เป็นบิ๊กซีมินิ แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ กำลังจะสร้าง อยู่ติดถนน นี่นะคะ อันนี้สิเป็นครัวค่ะกำลังสิเฮ็ด
ถ้าเกิดเราซื้อแตงกวาเราก็ต้องตัดทิ้ง
ต้องแค่หมด
ถ้าจะวางตู้เย็นก็ต้องตัดเหรอ
ตัด
ตัดทิ้ง ไม่ใช่ตัด
ไม่ อืม ตัดลงไป
เข้ามาเบิ่งในบ้าน
อ้าวตู้เย็นตรงนี้เหรอ
เธอปลดล็อกแล้วใช่ปะ
ก็วางตู้เย็นก็วาง
มาเบิ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องครัวในค่ะ มาเบิ่งนำกัน จะชมบอกชมวิวถนน รถแล่นผ่านตลอดนะคะ ข้างนี้ข้างหน้านี่สิบ่มีบ้านจากหลังเลยจ้ะก็สิเฮ็ดแปลงไว้แค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นห้องโถง กับหม่องว่างทีวีหม่องหยังไปเบิ่งชั้นสองกันเด้อ นี่ค่ะ บันได บ้านจะปูปาเก้หมดเลยนะคะ อันนี้ห้องนอน ทั้งหนา มันเป็นห้องนอนใหญ่เลยค่ะ ห้องนอนที่สองค่ะ ห้องน้ำก็ใหญ่ มีฉาก มีกระจก เปิดไฟ นี่ค่ะ อันนี้ห้องนอน ชั้นหลัง สิประมาณนี้ ห้องน้ำในโต สี่ห้องน้ำนะคะสามห้องนอน จ้ะ เปิดได้กับร่มกับเย็นสบายนะคะ อัน ริมคลอง น้ำหูอันนี้บิ๊กซี่มินิอยู่หลังบ้านมองนี่โลตัสมั้งคะสิมาลง เห็นเพิ่นบอก มาดูห้องนอนใหญ่ นี่ใหญ่อีหลี ห้องใหญ่ ก็สิเฮ็ดห้องพักเนาะค่ะ ทั้งนี้ มีห้องน้ำ โอ้ยร่มเย็น เนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรอบ บ้านมีบ่หลายหลังนะคะสิบประมาณสิบห้าหลัง ก็ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันเป็นเฟสแรกคนก็สิอยู่เบิดแล้วนะคะฝั่งทางนั้นนะคะ เขาเจ้าก็อยู่เบิดแล้ว ฝั่งนี้กำลังเฮ็ดค่ะ ก็แป๊บเดียวเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ ก็ มื้อนี้กัน อันสร้างผ้าม่านก็สิมาประเมินแล้วก็ สั่งแอร์นัดสั่งแอร์ไว้เนาะค่ะ เพิ่นสิมาติดแอร์ให้ ก็สิให้เขามาเบิ่ง อยู่ เกาะยายชาจังหวัดระยองเลยค่ะ อืม บ้านแบบ ทรงมินิมอล ห้องน้ำกะ ใหญ่สู่ห้องเด้อพี่น้อง ใหญ่ทุกห้อง แบบตกแต่งเรียบร้อย ก็อันนี้ก็ กำลังสิลงคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่งเฮ็ด YouTube อั่น YouTube เฮ็ดมาโดนแล้วแต่ว่าบ่ได้ลงจักเทื่อเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิแบบ เออ เอามาลองลงอีก ก็สิเริ่มเฮ็ดใหม่เริ่มใหม่ เพราะว่า ตอนนี้มัน โซเชียลกำลังมาแรงเนาะค่ะเนาะ เราก็แบบ เออ กำลังหัดฝึกหัดเฮ็ดน่ะแหม อืม ก็ ฝากช่องสาวสุ่ยเอวสปริง หรือว่าเจ๊สุ่ยเอวสปริงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิแบบ สิลงข่าวสารเกี่ยวกับเมืองระยอง หรือว่าเรื่องงานเรื่องหยังที่แบบว่าเส้นทาง ที่มา ทำงานอยู่ระยองเนาะค่ะเนาะ หรือว่า ก็ติดตามต่อไปว่าสิเป็นคอนเทนต์แบบใด หรือว่าไปกินเที่ยวริมทะเลจั่งซี้ ก็สิ ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็ติดตาม ชมต่อไป เนาะค่ะ อันนี้ก็ประมาณวันที่ หนึ่งกันยาเนาะค่ะ ย้ายเข้ามาอยู่แต่ว่าเลิก เลิกเข้ามานอนก่อนสิเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็สิแบบเพื่อเคลียร์บ้านเก่า บ้านหลังเก่าน่ะค่ะ เอ่อ เคลียร์ของเคลียร์หยังบ้านหลังเก่ามาบ้านหลังใหม่ ค่ะ บ้านหลังเก่าก็ปล่อยเช่าอยู่เด้อค่ะ เดือนละเจ็ดพัน ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ